ให้ชมบรรยากาศ หน้าวัดพระธาตุพนม หลังที่ เลิกงานพระธาตุพนมแล้วครับ ก็ยังมีผู้คน มาท่องมาเที่ยวจับจ่ายใช้สอยอยู่ครับ พระธาตุพนม เลิกแล้ว หลายมื้อแล้วครับหลายมื้อแล้วแต่ก็ ยังมี นักท่องเที่ยวและแขก มาเยี่ยมมาเยือน อยู่เป็นเนืองๆอยู่ครับพี่น้องครับ บรรยากาศหน้าวัดพระธาตุพนมครับ อีกอย่างมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เนี่ยครับมื้อนี้ วันอาทิตย์เนี่ย นักท่องเที่ยวยังมากราบมาไหว้ กราบนมัสการองค์พระธาตุพนมอยู่ครับ นี่ครับ มันเผาก็ยังถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของ อำเภอธาตุพนมครับ ถือว่าเป็นสัญลักษณ์งานธาตุครับ แม่ค้าแม่ขายขายมันเผาครับขายมันเผา ครับ หน้าวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร พระอารามหลวงครับ มันเผานี่มีทั่วไปเลยครับพี่น้อง มีทั่วไปเลย เป็นช่วงเทศกาลมันเผาก็ว่าได้ครับ ครับ คนก็ยังมากราบมาไหว้มาถ่ายรูป เก็บปฏิระลึกคือเก่าครับหน้าวัดพระธาตุ ครับ เป็นบรรยากาศหน้าวัดพระธาตุครับ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ นักท่องเที่ยว มากราบมาไหว้ หลายอีกคือเก่าครับครับเข้ามาก็ได้ เยอะแยะเลยทีเดียว บรรยากาศรอบๆครับพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องครับ ครับ งานนมัสการองค์พระธาตุพนมมันแล้วไปแล้วครับ แล้ว แต่ก็ นักท่องเที่ยวก็ยัง มาหลายคือเก่าครับ ถือว่าเป็น เสน่ห์ของวัดแล้วก็ เป็นแรงศรัทธาของวัดครับ ยังมาหลายคือเก่าครับพี่น้อง แขก ต่างจังหวัดแหน่สปป.ลาวแหน่นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศแหน่ครับ มาท่องมาเที่ยว อากาศมาไหว้ สวยขนาดเลยพี่น้อง เป็นพระธาตุพนมที่สวยที่สุด นะครับ แรงศรัทธาต่างๆครับพี่น้อง นะครับ
เด้อกลุ่มไม่เดิม เสื้อเขียวนี่เสื้อเขียว ถ่ายไหมคะ
ครับ บรรยากาศวัดพระธาตุพนมครับเป็นวัดพระธาตุพนม ครับ นักท่องเที่ยวยังหลายคือเก่าครับพี่น้อง นักท่องเที่ยวยังเนืองแน่นคือเก่าครับ เนืองแน่นคือเก่า เดี๋ยวผมพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งข้างในครับ นี่ครับ นักท่องเที่ยวมาหลายคือเก่า น่าจะมีพิธีหยังสักอย่างทางในครับ
ต้องไปถึงตรงนั้นใช่ไหม
นะครับ
คนก็เหลือเยอะ คนเหลือหลาย เอามาเบิ่ง นั่งนี่ลำจริงเดียว
ให้รวมเลยนะครับ นี่ครับ ผู้คนยังหลายคือเก่าครับพี่น้อง มากราบมาไหว้มา นมัสการองค์พระธาตุพนมครับ นี่ครับ เดินรอบๆวัดครับพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องครับ บรรยากาศงาน บ่แม่นงานครับงานได้แล้วแล้ว หลังงานก็ยังหลายคือเก่าครับ พี่น้องมากราบมาไหว้ มานมัสการ มากราบมาไหว้มาขอพรครับนี่ครับ เกตเบิ่งแกต้นไม้ครับ เต็มเข่งเต็มเข่งครับบูชาแล้วก็เอาไป บูชาต่ออีกครับ ครับ บริเวณวัดพระธาตุพนมครับพี่น้อง เดี๋ยวเดินไปหารถก่อนครับพี่น้อง เดินออกอีกทางประตูหนึ่งก่อน สิได้กลับแล้วครับ สิได้กลับแล้วเดินไปหารถ ครับ นี่ครับ พ่อค้าแม่ขายกัน กำลังเก็บของยังบ่แล้วครับยังเต็มอยู่คือเก่าครับพี่น้อง บริเวณวัดพระธาตุ โอ้ขายทอง ทองครับเป็น มีเงินมีทองเพียบครับ
เอาไปใส่บุญของไฟยังไงเจ้ากินย่างเดียว
ครับ ของขายยังเพียบอยู่ครับ